ครูสลากับภรรยาสุดที่รักค่ะ ช่วยกันดูแลเต็มที่ค่ะ เป็นครูเพลงที่สร้างศิลปินมาอย่างมากมายค่ะสำหรับครูสลา ศิลปินแถวหน้าก็ถูกปั้นมาโดยครูสลาไม่ว่าจะเป็นมนต์สิทธิ์คำสร้อย ไม้พิลมพร สิริพรอำไพพงศ์รวมไปถึงต่ายอรทัย แล้วก็ยังมีผลงานส่งต่อให้กับศิษย์อย่างมากมายค่ะ ปัจจุบันเนี่ยครูเองเป็นโปรดิวเซอร์เพลง เรียกได้ว่าเป็นครูเพลงในระดับศิลปินที่มีคุณภาพมากๆ ใครเห็นก็อยากจะให้ท่านเนี่ยเป็นคนช่วยปั้นให้ละค่ะ เพราะว่าด้วยความเก่งของท่านนั่นเอง ก็ใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองกว่า สิบเอ็ด ปีนะคะ กว่าจะเข้าสู่วงการบันเทิงและเป็นครูสลาอย่างในทุกวันนี้ได้ ด้วยบุคลิกที่นิ่งสุขุม มักจะเห็นครูผ่านทางหน้าจอทีวีหลายครั้ง เพียงคนเดียวที่จะเป็นคนเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยเห็นภาพครอบครัวสักเท่าไหร่ทำให้หลายคนยังไม่ทราบว่า ครูสลาเนี่ยมีภรรยาและก็มีบุตรถึงสองคนค่ะ โดยใช้ชีวิตคู่กันกับคุณตุ๋มภรรยาคนสวย แล้วก็รวมใช้ชีวิตกันมานานแล้วแหละค่ะ ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ธรรมดาธรรมดา โดยภรรยาของครูสลาเองเนี่ยรับราชการพยาบาลมาจนถึงวันนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้ครูสลาจะมีชื่อเสียงและมีทุนมากมาย แต่ก็ยังคงยืนอยู่เคียงข้าง และเป็นเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นคู่ชีวิตที่ดี และเป็นคู่ชีวิตที่เป็นต้นแบบที่ดีให้กับคนรุ่นหลังจริงๆล่ะค่ะ เป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ